Haier Call Center ยินดีให้บริการหฤทัยใจดีรับสายค่ะ
โหลโหลน้อง Haier ใช่ป่ะ อะไรนะตอดอะ จระเข้เข้าร้าน จะบ้าหรือเปล่า
คุณลูกค้าโทรเข้ามามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
คือพี่อยากล้างแอร์อะต้องเรียกช่าง เออเอ็งต้องเรียกคนมาจับมันนะเว้ย มาจากไหนวะ
แนะนำให้ล้างแอร์แบบง่ายๆได้ด้วยตัวเอง แค่กดปุ่มเดียว เพราะเรามี Self-Cleaning ฟังก์ชันล้างแอร์อัตโนมัติ
ง่ายๆทำเองก็ได้เหรอตอดเอ็งจับมันด้วยตัวเองไปเลย เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เออน้องนี่แค่กดปุ่มเดียวเองเหรอ
ใช่ค่ะ แค่คุณลูกค้ากดไปที่ปุ่ม Self Clean บนรีโมท
อ๋อ ไอ้ตอดเอ็งกดรีโมทปุ่มเดียวเนี่ยจระเข้สะอาดเลย เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ แล้วพวกแบคทีเรียมันจะไม่สะสมในแอร์เหรอ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามี UVC Sterilization ยับยั้งเชื้อโรคและไวรัสได้ถึง 99.99% กำจัดได้หายห่วงแน่นอนค่ะ
และ UVC เนี่ยมันช่วยกำจัดจระเข้ได้ด้วยป่ะ
<laughs> โทรเรียกกู้ภัยดีกว่าค่ะ
เออเนาะ ตอดรอแป๊บนะ ตอด ทำไมเงียบวะ ตอดตอด
Haier ยินดีให้บริการค่ะ
ตอดยังอยู่เปล่าวะตอด